สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้ น้องก็จะได้เห็นที่หน้าปกคลิปกันไปแล้วนะครับว่า โกกิสึพี่นั้นในคลิปอ่ะพี่เหลือตัวเดียวแล้วถามพี่ชนะมาได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี้ก็จะเป็นคลิปนะครับผลการต่อสู้นะครับตอนที่พี่สู้ไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า ผลลัพธ์มันทำไมมันถึงเหลือตัวเดียวนะครับ คือคนนี้พี่สู้กับคนนี้นะครับ คนนี้เขาน่าจะเป็น สายเน้น speed นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันครับว่าเป็นยังไงทำไมพี่ถึงเหลือตัวเดียวนะครับ จะสังเกตนะครับทีมเขาสตาร์ทก่อนพี่ก็หมดเลยนะครับ ถึง4ตัวนะครับ
不愉快消えて。
คิดว่าเขาน่าจะใส่เซตเป็นเพิ่ม speed นะครับยังคงไม่ได้เป็นครบเซต หายไปตั้งแต่โดนทัตสึมากิเลยนะครับ
地上人ども覚悟しろ。
จะเรียกว่าทีมพี่นี่สตาร์ทหลังกันหมดเลยนะครับพี่เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้กันนะครับ บับ <laughs> เกือบตายครับ ครับเขาก็ยังได้เปิดก่อนนะครับ เรียกว่าพี่กับแย่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้ช็อตหนึ่งนะครับ บับ นี่แหละครับถึงเป็นหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมพี่ถึงสุ่มโกเกสึครับมันเป็นตัวที่ค่อนข้างทนทานทายาทเหมือนกันนะครับถ้าสังเกตดูจากในทีมพี่ตายกันหมดเลยเขาตัวเดียวนะครับ แต่เขาก็เป็นตัวแบกให้ทีมพี่ชนะมาได้นะครับ พี่ถึงมองว่าถ้าเทียบระดับดาวเท่ากันเนี่ยตัวดำยังไงมันก็โหดกว่าตัวส้มนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพอเป็นสรุปให้ดูกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันว่ามีคนมาตีพี่ด้วยนะ ดูพลังก็ห่างกัน ไม่กี่แสนครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ผลการต่อสู้เป็นไงนะครับ อันนี้จะสังเกตว่าทีมพี่ได้เปิดก่อนนะครับ ส่วนใหญ่พี่จะเล่นทีมแบบนี้เลยครับให้คือเอาโกลิบาสไปแจกกัดก่อนเพื่อเพิ่มพลังโจมตีนะครับทั้งทีมพี่ได้พลังโจมตีเพิ่มนะครับ แล้วเอาเด็กไป buff เพิ่มกระหน่ำให้กับตัวหลังนะครับ2ตัวเพื่อจะได้เปิด skill หมู่ได้แรงขึ้นนะครับแล้วใช้บอลทองยิงเพื่อเพิ่มอัตราบทขยี้นะครับจะเห็นนะครับทีมหายไปเร็วมาก บวกกาโร่ไปปิดงานอีกทีนึงครับแต่ถ้าไม่ตายนะครับก็สังเกตนะครับพี่ซ้ำด้วยโกเคสึอีกทีนะครับ เรียกว่าทีมที่มานี่พลังอย่างเยอะนะครับจะสังเกตนะครับเลือดพี่ถ้าไม่ลดเลยนะครับลดก็คือจากการโดนสะท้อนแค่นั้นเองครับ นะครับทีมแบบนี้ก็จัดถือว่าจัดได้นะครับสำหรับถ้าใครมี อันนี้พี่ก็เอามาให้ดูกันสนุกสนุกนะครับ ซึ่งถ้าใครมองว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้พี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็จะเข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ซึ่งวันนี้ก็ เอามาให้ดูกันเป็นน้ำจิ้มนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ